มาดักรอถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ที่ออกบิณฑบาตเช้าๆวันนี้นะครับนี่ สายบ้านแสนสุขนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อยู่ที่หน้าอนุสรณ์สถาน ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับนี่อากาศเย็นเหลือเกินนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆ ตั้งใจมาถ่ายครูบาอาจารย์นะครับ เด้อนานๆครั้งจะมีโอกาสได้มาถ่ายภาพสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอเก็บภาพไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินไปรับบิณฑบาตจากญาติโยมบ้านพุนอาบ้านแสนสุขนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี้จะมีสายบิณฑบาตด้วยกันสามสายนะครับ สายที่กำลังเดินอยู่นี้เป็นสายบ้านแสนสุขนะครับ เดินไปสองกิโลเมตรนะครับ แล้วก็เดินบิณฑบาตกลับมาอีกสองกิโลเมตร รวมเป็นสี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีอีกสองสายนะครับ สายหนึ่งสายไกลบ้านโพนแพงนะครับ เดินไปสามกิโลเมตรนะครับ แล้วก็เดินกลับมา บิณฑบาตกลับมาอีกสามกิโลเมตร รวมเป็นหกกิโลนะครับ และก็มีสายใกล้นะครับ สายที่สามนะครับ สายบ้านบ่อชะเนงนะครับ แต่วันนี้งดนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านยัง เก็บงานอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปบิณฑบาตบ้านบ่อชะเนงนะครับ